มีพลอย
น้องหมาที่บ้านเป็นเหมือนกันไหมคะแค่พูดคำว่า
ไปเที่ยวไหม
สังเกตหน้าเจ้ามีเงินดีๆนะคะ
ไปเที่ยวไหม อ้าว ใครจะไปเที่ยวบ้าง
อ้าวใครจะไปเที่ยวบ้างได้ยินคำนี้ทั้งมีนาและมีเงินอึ้งไปสามวิเลยค่ะแม่แม่แม่ดวงตาเป็นประกายบ่งบอกถึงความสุขนี้ที่รอคอยแต่เอ๊ะสายตาแบบนี้แอบกังวลอะไรอยู่นะ
มีเงินไปเที่ยวไหม ไหม
แถมเลียปากอีกต่างหากเหมือนไม่แน่ใจว่าเอเจ้าของพูดจริงหรือพูดเล่นกันแน่เนี่ยหลอกให้ดีใจหรือเปล่านะ
มีนะ
คราวนี้พามาดูอาการดีใจของน้องมีพลอยกันมั่งค่ะ นางเขี่ยวหัวมีนาไม่หยุดเลยค่ะ
อะไรลูกเออเออดีใจดีใจ เดี๋ยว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 
แม้กระทั่งมีนายังเก็บอาการไม่ไหวจริงๆดูวุ่นวายจนควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่จริงๆเลยนะคะแม่อย่าว่าแต่น้องหมาเลยฟังจากเสียงเจ้าของดูค่ะ
เดี๋ยว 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนเลี้ยงเองก็ยังรู้สึกแฮปปี้ไปด้วยเลยนะที่เขาบอกว่าน้องหมาเนี่ยเป็นเพื่อนคลายเหงาและเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักคือเรื่องจริงไม่ผิดเพี้ยนนะคะ
โอ้ย โอ้ย ไปเที่ยวไหมมีพลอย
โดยเฉพาะเจ้าบางแก้วเนี่ยนอกจากความน่ารักขี้อ้อนแล้วเมื่อเจ้าของถูกทำร้ายเขาเป็นสายพันธุ์ที่ยอมตายเพื่อเจ้าของได้เลยทีเดียวที่พ่อโพฟาร์มเกาะแม้วเคยบอกกับเราว่าถ้าเรามีปืนคนร้ายอาจจะแย่งปืนจากเราและก็ยิงเราตายได้แต่หมาบางแก้วเนี่ยใครก็ไม่กล้าแย่งหรอกค่ะจริงไหมคะเพื่อนๆเลี้ยงไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเพียงแต่ต้องศึกษาวิธีการเลี้ยงสักนิดนึงหรือจะดูช่องของบางแก้วเจ้ามีเงินก็จะได้เทคนิคดีๆทำให้น้องหมาเชื่องและน่ารักแบบนี้ค่ะเจ้ามีเงินเนี่ยดุมากๆเลยนะคะเป็นบางแก้วสายเก่าขึ้นชื่อว่าดุมากๆแต่ก็ไม่เคยกัดเจ้าของนะคะนั่นเป็นเพราะศึกษาวิธีการฝึกเลี้ยงค่ะแถมเขารักเรามากและเราก็รักเขามากๆเช่นกันค่ะเพื่อนๆบอกให้ตายยังไงก็คงไม่เข้าใจจนกว่าจะได้เลี้ยงเองค่ะ
ไปไหม มีพลอยไปเที่ยวไหม อ้าวใครใครจะไปเที่ยวบ้าง มีเงินไป มีเงินนำไปแล้ว อ้าวใครจะไป เที่ยวนั่งลง มีเงินไปไหม ไปไหม ไปเปล่า อ้าวไปไปไป ไป ไปลูกไป
ส่วนการเลือกบางแก้วนอกจากดูลักษณะภายนอกแล้ว
ไปไป
จิตประสาทสำคัญมากเลยนะคะเวลาเพื่อนๆจะซื้อบางแก้วเนี่ยต้องเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีจิตประสาทดีนะสงบนิ่งเชื่อฟังคำสั่งสอนที่สำคัญห้ามเลี้ยงตามใจเด็ดขาดค่ะ
นั่งเลยนั่งเลยดีเลยอ่ะ เดี๋ยวลูก
ถ้าดื้อหรือเอาแต่ใจต้องตีหรือศึกษาวิธีการฝึกน้องหมาด้วยนะคะเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะอยู่กับน้องหมาได้อย่างมีความสุขเลยทีเดียวเหมือนบ้านบางแก้วเจ้ามีเงินค่ะ
ใจเย็นๆนะ
ถ้าเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะคะพวกเราบางแก้วเจ้ามีเงินขอบคุณล่วงหน้าเลย
ไป พอ